ทำไมลูก
หมับ ป้อนหายป้อนหายเคี้ยวบ้างก็ได้ หายแล้วครับกลืนหมับต่อไปครับ อ่ะกินก่อน ปึ๊บป้อนหายป้อนหายครับในเกษตรของหายเข้าปากครับ ผ้ากันเปื้อนครับ ไซหอควายครับ โอ้โหตาเหลือกครับ หิวตาเหลือกที่บอกหิวตาเหลือก ขอภาพชัดๆอีกครั้งหนึ่งครับอ๋อมีการเร่ง เร่งจังหวะครับ หลายคนถามว่าดูคลิปแล้วรู้สึกยังไงบ้างสนุกตื่นเต้นนะครับอ่าแล้ววัสลีนของน้องหายไปไหนครับ อยู่นี่ครับไม่ทิ้งครับโอ้โหวัสลีนยังอยู่ครับ เป็นของคู่กายโอ้โหป้อนหายไปนะเออชอบป้อนหาย ชอบใช่ไหมครับมีเสียงพากย์จากหน้าติงครับวันนี้ อือป้อนหายครับวันนี้โอ้เราชอบจริงๆเลย ให้ผู้ชมสังเกตฟันนะครับขึ้นแล้วครับสองซี่ข้างล่าง โอ้มีพ่นมีพ่น มาครับวัสลีนไม่ทิ้งครับ เป็น ambassador ของ ครีมวัสลีนครับ อือป้อนหายครับ สิ่งที่มีวิตามิน มันมีอะไรบ้างครับคุณแม่
พูดไม่ออกง่วงนอน
<laughs>
เมื่อยหลังจัง
อืมครับคุณลูกก็ป้อนหายป้อนหายครับ อือครับ ลูกนกเก่าครับนี้ชาติก่อนเป็นลูกนกครับป้อนหายป้อนหายอาปากครับมับ ไม่ต้องเคี่ยวเข็นครับงานนี้ไม่ต้องเคี่ยวเข็นครับ เมื่อถึงเวลาหิวแล้วป้อนหายป้อนหายครับ โอ้โห วัสลินเอาไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง อ้าวร้องทำไมครับเราไม่มีเหตุผลครับหมับเข้าไปครับไม่ทันใจครับ ไม่ทันใจครับ มีเกามาครับหมับเข้าไปครับ
ทำไมอ่ะลูกเนี่ยเอาลูกเอาทำไมอ่ะคะ
อ่าอ่าอ่าหมับครับหมับ โอ้โหโอ้โหไม่ทันใจ
ทำไมอ่ะลูก
ไม่ทันใจไม่ทันใจอีกครั้งหนึ่งครับ โอ
เนี่ยเอาลูกอ่ะเอาเลย้ โอ้เอาลูกเอาเนี่ยอ่ะ ง่วงนอนแล้วแน่เลยเอาลูกอ่ะ เอาไหมเอาไหม
อ้าว